สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุฟูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเด้อพี่น้องแทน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  <laughs> ก็คือเนาะพี่น้องน้องต่ายกำลังมาแต่ถ่ายคลิปเนาะ และไปเห็น อิหยังเกาะ อ่าว่าสิไปซื้อที่แรกว่าสิไปซื้อเนื้อหมูมาเฮ็ดอยู่ห้องเนาะ แต่ว่ามันเป็นร้านที่แบบว่าเขาเจ้า สุอ่าร้านอิหยังวะ เขาเจ้าให้เฮ็ดหมูกระทะนะมันมีเครื่องแบบเฮ็ดหมูกระทะแต่น้องต่ายบ่มีอ่าแนวอย่างเนาะมีแต่หม้อก็เลยสิมาเฮ็ดสุกี้เลยเนาะ นี่พี่น้อง อ่าหนึ่งกิโล แต่ว่าเขาเจ้าสามารถให้รวมได้เนาะก็คือสิมาเฮ็ดทาอ้าย ทาบ่าวเอิกเนาะเพิ่นกำลัง สิเลิกงานแหละ ก็ได้ว่าอยากให้อ้ายกินของดีๆแซ่บๆเดือนเดือนเดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งกันเลยเนาะพี่น้องก็คือน้องต่ายก็ซื้อมาเด้อ โทรไปบอกเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อกับเขาวมาเนาะ แต่ว่าน้องต่ายสิซีมถาเพิ่นเนาะ <laughs> สิซีมเนาะพี่น้อง ซีมถาบ่าวเอิกก่อน ก็คือสิเอาลงไปได้เนาะเอากุ้งเอาหยังลงไปได้ มาพี่น้องมากินนำกัน นี่เนาะ โอ้ ถือว่าเขาจะกะ ไฮไลท์เติบเด้ นี่จ้าน้ำซุปผักข้าวแตม อัน อันนี้ข้าวแถมเนาะ สองร้อยบาทพี่น้อง นี่จ้า เขาจะแถมผักแค่นี้นะเขาจะแถมผัก เดี๋ยวลองจ่ายสิมา บ่ต้องย่านมันกลิ่นมันอยู่ในห้องนะพี่น้องเพราะว่าเปิดประตูหน้าต่างปาไว้ เดี๋ยว อย่างแรกเลยเอากุ้งลงก่อน กินแซ่บๆเนี่ยนี่ก็อยากให้พ่อให้แม่กินน้ำหั่นแหละเนาะ แต่เฮ็ดจังไดเพิ่นอยู่บ้านมีแต่ น้องต่ายสั่งสั่งอันนี้สั่งกุ้งกับหอยให้เขาไปส่งให้หมู่ เพราะว่าหมู่มันขายเครื่อง มันขายอาหารทะเลอยู่บ้าน ก็เลยให้เขาไปส่งแล้วเนาะส่งพ่อกับแม่ คันเราหูเราก็บ่ซื้อดอกแต่ว่าอยากให้เรากิน เราบ่อยากซื้อเด้อีพ่อเห็นซื้อเนี่ยเพราะว่ามันแพงหากแต่ว่า น้องต่ายหั้นอยากให้พ่อกับแม่กินแพงส่ำใดก็ซื้อเนาะจักหน่อยว่า เฮ็ดหยังแซ่บๆก็อยากให้พ่อกับแม่กินนำหั้นแหละก็เลยสั่งแล้วก็ให้เขาไปส่ง สั่งหอยแครงกับ กุ้ง ถามว่า ผากไปลาวนี่ได้บ่พี่น้องน้องต่ายอยากผาก ผากอาหารทะเลมาให้พ่อกับแม่เนาะ นี่ ทำสุกี้ โอ้บ่าวเอิกเพิ่นมาเพิ่นก็คือสิดีใจ แต่ละมื้อพาเพิ่นกินแต่ตำบักหุ่งมื้อนี้กิน สุกี้บ่ สุกี้สุกา นี่เนาะพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มเขาจะกระแทมผักเขาจะกระแทม อืม ถือว่าโอเคอยู่เนาะ มีกุ้งนำเด้ น้องต่ายมักผักขึ้นซ่ายหรือว่าตังสาย มาแต่ถ่ายคลิปเออมาแต่ถ่ายคลิปกับเมื่อยก็เลยกินแนวแซ่บๆแน่พอได้มีพลังสู้เนาะพี่น้องมาเอิร์กไปทำงานเด้อจ้าว่าทันมาว่าก็ไปเฮ็ดงานมาเอิร์กกำลังไปเฮ็ดงานได้สองมื้ออยากส่งเงินมือให้แม่ <laughs> อยากฝากเงินมือให้อีแม่เงินเพิ่นเดือนสองพันนี่น้องต่ายว่าบ่ฟ้าวฝากให้เลาดอกบ่เดี๋ยวจั่งฝากให้เลาให้เพิ่นเก็บไว้ก่อน ค่าห้องน้องต่ายก็จ่ายเอง ค่าซื้อกับข้าวน้องต่ายก็ซื้อเองเนาะเพราะว่าบ่อยากให้อายบ่อยากให้อายอันนั้นนะพี่น้องบ่อยากให้อายเสียเงินก็เลยจ่ายจ่ายให้อ้ายบ่าวเอิร์กเพิ่นบ่เฮ็ด YouTube บ่ได้เงินเดือนเด้โอ้กินเบิดอยู่บ่ดีสองคนซะมาหลายเกินหลายแท้วะเดี๋ยวไปเอาข้างนอกก่อนโอ้ข้างนอกอยู่ไสเด้เนาะบัดนี้โอ้ยข้างนอกข้างนอกถิ่มนะลืมลืมไปว่าถิ่มเจอแค่นี้แต่เขาจะให้น้ำซุปเนาะโอ้เกลือ เกลือพี่น้อง <laughs> ถุงละบาท เออถุงสามบาทเลยโอ้ขาดอะไรเลยเหมาะสำหรับคนงบเนาะคนงบน้อยอย่างเราโอ้กินแบบสะดวกสบาย เพราะว่ากินตามไหลตามมีเนี่ยพี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็คือบ่มีถ้วยถ้วยถ้วยบ่มีในห้องเนาะถอกใส่นี่เลยแต่ว่าอันนี้นะใส่เห็ดโขกตำยานางแกงหน่อไม้เลยอืมนี่กินง่ายอยู่ง่าย <laughs> บ่แม่นมากินง่ายอยู่ง่ายกินตามมีน้องพี่น้องเดี๋ยวน้องต่ายสิมาซีมถามว่าเอิร์กก่อน โอ้ ผักนี่กะ อันนี้คือซาวบาทนะพี่น้อง เห็ดเข็ม เห็ดเข็มกับผักตังสาย ซาวบาทได้นี่ โอ้หลายๆเลย สำหรับน้องต่ายคิดว่าซื้อมาเฮ็ดเองอยู่ห้องแบบนี้ มัน มันสิประหยัดกว่าเราซื้อสำเร็จรูปขึ้นมากินเนาะ เพราะว่ากินแล้วก็บ่อิ่ม บางเทื่อน้องต่ายบ่อิ่มเด้ เอ้สามชั้น โอ้คันว่าได้ย่างเนาะ คือสิคักขนาด นี่พี่น้อง ซีบถ่ายเอิกก่อน อืม เออ โอ้แซ่บว่ะ มาเด้อพี่น้อง กิน สามสันนี่แห้งมากเลยน้องตายสำหรับน้องตายมากและสามสัน อืม ซี้นสดก็บ่มักนะ มักสามชั้น อึ อืม หมูเนี่ยคือแบบ คักขนาดเลย เอ๊ะ อู้ดวก ป้าดโถ มาเด้อพี่น้อง นี่เนาะ สามชั้นเน้นๆยั่วๆจ้า ป้าโทษสิกินเบิดอยู่ได้สองคน ย่างบักหลายๆพี่น้องเอ้ย ข่อยซีบถ่าไอ้เอิกเนาะ <laughs> คือบ่ทันได้กินข้าวเช้า กินลูกชิ้นหาใหม่แล้วก็ไปถ่ายคลิปเลย กำลังได้กินข้าวเลย อู้ <laughs> สามชั้นยั่วๆจ้า ก็ อืม อืม บ่อยากแก้นะ แก้เปลือกกุ้งมันเปื้อนมือกินหมดเปลือกเลย อืม เดี๋ยว สิถ่าอ้ายมาแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้อง ขอบใจขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ มันอาจ สิบ่มีสาระแต่ก็ขอบใจขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งจนจบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้บ๊ายบาย